หน้ากากอนามัยถือว่าขาดแคลนค่ะคุณผู้ชม คนอย่างเราเนี่ยประชาชนเนี่ย
เป็นหน่วยงานหลักในการผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ ดังนั้นพวกแมสหน้ากากอนามัย
ได้มีการพูดถึงการขาดแคลนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์กันมากนะครับ
สวัสดีครับ
พวกเราทีม
สาโรบอท
ดิฉันนางสาวกนิกามาอุ่น
ผมนายโสวิทย์ประภานิชครับ
ผมนายกฤษณาอินสอนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เมืองน่านอุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส ที่น่านหนาวแล้ว ที่ลาดกระบังหนาวหรือยังครับ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ในขณะนี้สถานการณ์ประเทศไทยขาดแคลนแมสจำนวนมาก ซึ่งทีมของเราได้รับหัวข้อ ในการใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบ การเย็บหูของหน้ากากอนามัย เพื่อตรวจสอบความผิดพลาดด้วยการใช้โปรแกรม Sila Core ครับ
ในสำหรับขั้นตอนแรกในการที่เราจะมาสอนสมอง เอ ไอ ของเรานะคะ โดยเราจะเข้าไปที่ Deep Paint ค่ะ แล้วเราจะเลือกรูปที่เราถ่ายไว้นะคะ โดยเราจะมาตีกรอบโมเดลค่ะว่าเป็นแมสที่เสียหรือไม่เสียค่ะ ส่วนรูปนี้เป็นแมสที่เสียนะคะ และสำหรับรูปนี้เป็นแมสที่ดีค่ะ หลังจากนั้นที่เราได้ตีกรอบโมเดลเสร็จหมดนะคะ เราจะมาที่ Training ค่ะ โดยเราจะมา generate โมเดลที่เราตีกรอบไว้เมื่อกี้นะคะ และหลังจากนั้นเราจะมา train ตัว robot กันค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง และหลังจากนั้นเรามา Export นะคะ และบันทึกไว้ค่ะ
เริ่มจากใช้กล่อง Auto Run ต่อกับกล่อง Image Slice ตามด้วยกล่อง Debug ผมจะ add รูปภาพที่ถ่ายไว้ที่กล่อง Image Slice แล้วต่อกับ Deep Detect แล้วนำกล่อง Debug มาต่อกับ Deep Detect เพื่อแสดงผลกล่อง Deep Detect ผมจะต่อกับ เอ ไอ ที่เราได้ train ไว้ ในการคัดแยกแมสที่ดีและเสีย ผมจะใช้กล่อง if else มาแยก ถ้าดี จะไม่แสดงผล แต่ถ้าผิดแขนกลของเราจะแสดงผลด้วยการผลักแมสออก เวลา delay ที่เราใช้คือ หนึ่งพัน มิลลิวินาที หรือ หนึ่ง วินาที
นะคะตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการทดสอบแขนกลนะคะ โดยเราจะเริ่มทดสอบที่แมสที่ไม่ชำรุดนะคะ โดยเราจะกำหนดให้แมสที่ไม่ชำรุด ตัวแขนกลจะไม่ขยับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
เราต้องเป็นกดไปเลยครับ
นี่นะคะไม่ขยับ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทดสอบแมสที่ชำรุดนะคะ โดยเราจะให้แมสที่ชำรุด ตัวแขนกลนะคะ เราจะให้แบบผลักแมสที่ชำรุดออกจากรางค่ะ เราไปดูเลยค่ะ ประโยชน์ของผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือเราได้เปรียบเทียบการผลิตแมสในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ว่ามีกะมีข้อผิดพลาดแบบไหน หรือเราควรแก้ไขยังไงในจุดที่ต้องผิดพลาดค่ะ